สวนน้ำ สวนน้ำทองหล่อวิสต้า ตรงเนี้ยมีแดด เออ ตรงนั้นน้ำเย็น ตรงเนี้ยมีแดดอุ่นๆ คือไปอยู่ในห่มเลยสู ออกแดดมันจังอุ่น ลอยไหมพี่หน้าลอยไหม หน้านอนลอยน้ำ เอ้ย พี่หอมลอยน้ำ ปาร์ตี้โฟม แป้งหอม กำลังพ่นโฟมออกมา แป้งหอม เหมือนอยู่บนก้อนเมฆไหม เยอะเลย น้องฟีน่าหนาวแล้ว น้องฟีน่า โฟมเปิดเที่ยง ตอนนี้เที่ยงสิบเจ็ดเนาะ ในเวลาเปิดเที่ยง เที่ยงครึ่ง ที่นี่สวนน้ำทองหล่อวิสต้า จังหวัดอุบลราชธานี ปาร์ตี้โฟม ปาร์ตี้โฟมเปิดเที่ยงครึ่ง อันนี้ตอนนี้เที่ยงสิบแปดก็จะเปิดก่อนแป๊บหนึ่งเนาะ แป้งหอม เด็กๆชอบเลย มีฝั่งสวนน้ำกับฝั่งปาร์ตี้โฟม อันนี้โฟมเพิ่งจะเปิด ฝั่งสวนน้ำจะอยู่ฝั่งโน้น ฝั่งสวนน้ำ อันนี้เป็นฝั่งโฟม กำลังเปิด เปิดเต็มก็จะประมาณเที่ยงครึ่งพอดีเนาะ เพิ่งจะเริ่มเปิดเด็กๆก็วิ่งมาแล้ว แป้งหอม <laughs> ระวังเข้าปากนะลูก การผลิตโฟม <laughs> สวยงาม แป้งหอมระวังเข้าปาก ขมไหม ขมไหมครับ ขมเหรอ แป้งหอมผุนน้าผุนแซนมากเล่นครับ มาประมาณเที่ยงเที่ยงกำลังดีนะ วันนี้ไม่ค่อยมีแดด เริ่มเพิ่งจะเริ่มมีแดดตอนเที่ยงเที่ยง แดดเพิ่งจะออกนะทุกคน เมื่อเช้าหนาวมาก น้องฟีน่าอยากเล่นไหมเนี่ย <laughs> น้องฟีน่าเปลี่ยนชุดไปแล้ว